สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ก็วันนี้นะคะ มาไลฟ์แต่เช้านะปกติก็จะไม่เห็นเจษแบบมาไลฟ์ในช่วงนี้เนาะ มา ส่งมอบรถค่ะนะคะ นี่ส่งมอบรถนะคะนี่ก็เตรียมให้ลูกค้านี่นะคะ เตรียมให้ลูกค้าค่ะไหว้ศาลแล้วก็ไหว้รถด้วยนะคะ คันนี้เหรอคะ คันนี้ก็เป็นรถของพี่ยงยุทธนะคะ จริงๆแล้วก็เป็น FC 7มานานมากแล้วอะค่ะ แล้วก็ ทีเนี้ยก็อยากจะได้รถครอบครัวเนาะ พี่ยงยุทธดูเป็น รุ่น เอเวอเรสต์สปอร์ตค่ะ บวกแพ็กเกจด้วย ก็จัดเต็มของแต่ง <laughs> รถหล่อมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ รถของพี่ยงยุทธเนี่ยกำลังล้างอยู่ ล้างขัดเคลือบอยู่นะคะ ก็เลย ไม่ได้พาไปดูที่รถเนาะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวเจ๊จะพาพี่ๆไปดูรถพี่ยงยุทธนะคะ ตอนนี้ก็รอเลิก เพราะว่าพี่ยงยุทธบอกว่าจะมา 11 โมงค่ะ นี่ฮาว จินนี่หัวใช้ <laughs> แต่ใกล้จะตรุษจีนแล้วเนาะ พรุ่งนี้เป็น วันจ่ายใช่ไหม ไม่ใช่สิ ต้องเป็น อะไรนะ 26 วันจ่ายใช่ไหมคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> แต่คือพี่จะรู้ว่าแบบมีวันจ่ายวันเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เจ๊ จำไม่ได้แล้วอะ แล้วตอนนี้เจ๊ก็กำลังรอลูกค้ามา เดือนนี้ ก็คุยเจ๊คุยกับพี่เบียร์นะ <laughs> แล้วก็พี่เบียร์บอกว่าทำไมเดือนนี้ปล่อยรถเยอะจังเลย <laughs> เดือนนี้เหรอคะ มันเหมือนมันเป็นลูกค้าที่ดูเจ็ตมานานมากแล้วเนี่ย แล้วก็ เหมือนเขาอยากได้ช่วงนี้พอดีอะไรเงี้ย ก็เลยมาซื้อรถช่วงนี้นะคะ ตอนนี้เจ็ตขายรถออกไป 6 คันแล้วนะคะ ก็มีตั้งแต่พี่ออฟ พี่อ้อนะคะ แล้วก็จะมี มิสเตอร์ไมเคิลค่ะ แล้วก็ มีพี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พี่มานะนะคะ พี่มานะ แล้วก็จะมีพี่ยงยุทธนะคะ แล้วก็จะมีพี่สุวิทย์ค่ะ เอ้า ทำไมนับได้7 <laughs> ก็ 6 คันนะคะ 6 คันค่ะสำหรับเดือนนี้ ดูหน้าตา <laughs> หน้าตาอ่อนแรง คือจริงๆแล้วอะ คือเหมือน เขาเรียกว่าเหมือนจะว่างแต่ไม่ว่างนะ เพราะว่าเราต้องตามงานในการแต่งรถตลอดเวลา อย่างเช่นเราจะต้องจัดการเลยอะค่ะพี่ ต้องจัดการการแต่งรถลูกค้า อย่างเช่นถ้ามีหลายเจ้าอย่างงี้ใช่ป่ะ คือจะต้องดูแล้วว่าเจ้าเนี้ยจะต้องแรปรถเนี่ยใช้เวลา 3 วัน จะต้องใส่ล้อก่อน ล้อลายนี้มีไหม แล้วมาติดตั้งหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อย่างเช่นถ้าเป็นพวกแบบ ชุดครอบอย่างงี้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องแบบ เขาเรียกเตรียมร้านว่า พี่คะต้องมาติดก่อนนะ เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ย ถ้าพี่ไม่ติด ถ้าพี่ ไม่มาติดเนี่ย หนูจะไม่สามารถติดสติกเกอร์ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต้องเขาเรียกว่า จัดการเวลาในการแต่งรถให้ดีมากๆเลยค่ะนะคะ เพราะว่าเราจะต้องส่งมอบรถให้ทันเลิกลูกค้า <laughs> นะคะ ไว้ใจได้ค่ะพี่ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ เดือนแห่งเทศกาลปล่อยรถ <laughs> ใช่ค่ะพี่ ใช่ค่ะ เพราะว่าคือลูกค้าก็แบบน่าจะอัดอั้นจากปีที่แล้วมานะคะ แต่อันนี้คือเจษอธิบายนิดนึง รถถ้าพี่ๆนะคะ เหมือนดูข่าวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ คือกังวลเรื่องว่า เอ๊ะ มันเป็นรถปีอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในช่วงเนี้ยจะยังเป็นรถปี 2024 อยู่นะคะ ปี 2025 รถไม่มี เพราะว่า ยังไม่ได้ผลิต นะคะ จะเริ่มผลิตรถปี 2025 เนี่ย ก็ประมาณเดือนมีนา นะคะ มีนาเมษา เพราะว่าเขาก็ต้องแบบว่า เขาเรียกว่าให้รถปี 2000 ปลายปี 2024 เนี่ย คือมันขายออกไปหมดก่อน ไม่เชิงหมดอะ ใกล้หมดแล้วอะไรเงี้ย เขาถึงจะผลิตรถใหม่ขึ้นมานะคะ อันนี้ก็อธิบายให้พี่ๆฟังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพี่ๆบอกว่า เฮ้ย ฉันต้องการปี 2025 นะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่มี <laughs> นะคะ รถยังไม่มีผลิตค่ะ ก็จะมีแค่บางรุ่นที่แบบ อย่างเช่น ในรุ่นของ XLS เนี่ย มันหมดเร็วใช่ไหมคะ ขายดีมาก เพราะว่ารุ่นที่เขาเรียกว่า XLS อะ เขาอัปเกรดใหม่ใช่ไหมคะ ล้อใหม่ ยา เบาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ภายในเป็นโทนสีดำ เป็นโทนสปอร์ต ตัว XLS ก็เลยขายดีมากๆเลยค่ะพี่ๆ ทีเนี้ยพอรถที่มันคือเหมือนแบบ รถที่มันขายดีมากๆใช่ไหมคะ มันก็หมดเร็ว พอหมดเร็วเนี่ย โรงงานก็ผลิตใหม่ ซึ่งเป็นโรงงาน Ford นะคะ อยู่ที่ระยองนั่นแหละ เขาก็ผลิตใหม่พอผลิตใหม่เขาก็จะได้ล็อตปี 2025 เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะพี่ แต่ในส่วนของบาง dealer ที่เขายังไม่ เขาเรียกว่าขายไม่หมดอะไรเงี้ยเขาก็ยังไม่ได้สั่งรถใหม่ทำให้รถใน dealer นั้นๆนะโชว์รูมนั้นๆเนี่ย มันไม่มีรถใหม่อะไรเงี้ยค่ะพี่ก็เลยต้องเป็นเขาเรียกว่ารอ นะคะรอเป็นปี 2025 แล้วก็ประมาณเดือนมีนาเมษาเนี่ยค่อยผลิตนั่นเองค่ะ นะคะอันนี้ก็อธิบายให้ฟังนิดนึงเนาะ ถ้าพี่ซีรีส์เรื่องแบบปีการผลิตรถอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถถามแบบเซลล์ได้เลยนะคะ ค่ะอาจจะเป็นการเข้าใจผิดกันนิดนึงนะคะในเรื่องของเขาเรียกอายุรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่ๆไม่ต้องกังวลค่ะ เนาะแล้วก็วันนี้เนี่ยฤกษ์ดีมากๆเลยปล่อยรถน่าจะ3 คัน 4 คันเลยค่ะวันนี้ฤกษ์ดีมากค่ะ แล้วก็เจษก็ พี่ยงยุทธมีฤกษ์ประมาณ 11 โมงนะคะเจษก็รอ รถล้างอยู่ใช่ไหมคะ รถล้างอยู่ใช่ไหม
ร้านอยู่กำลังติดครอบมือครอบอะไรเงี้ยกระจังหน้าเรียบร้อยแล้ว เพราะว่ามันจะมีสติ๊กเกอร์ ด้านบนถ่ายรูปให้ดู อาจจะต้อง
ขอบคุณค่ะ
ลองดูรูป
อันนี้ตรงไหนอะข้างบนเหรอ ข้างบนเหรอ
ด้านบน ส่วนด้านหน้าก็จะแบบไม่ติดเพราะว่ามันสติ๊กเกอร์มันไม่ติดดี ต้องใช้ลมร้อนเป่ารีด
ก็ต้องเก็บงานกัน <laughs> นะคะ เดี๋ยวสติกเกอร์เนี่ยจริงๆแล้วงานสติกเกอร์เนี่ยเป็นงานละเอียดมากที่จริงแล้วเวลาเราติดสติกเกอร์เสร็จใช่ไหมคะเราจะต้องรอประมาณ 3-4 วันเลย จะส่งรูปให้พี่ยงยุทธดูก่อน เมื่อคืนก็ตามงานกันจนดึกเลยนะคะ เนี่ยพอเราคุยกับลูกค้าเยอะๆนะคะแล้วก็แต่งรถเยอะแล้วก็ส่งรถเยอะนะก็จะแบบว่า ไม่มีแรงละไม่มีแรงไลฟ์สดละ <laughs> เหนื่อยนะคะไม่มีแรงพูดแล้วค่ะ ก็วันนี้นะคะคึกคักมากเดี๋ยวเจษพาชม นะ มีแบบว่าลูกค้ามารับรถเยอะมากเลยค่ะนี่นะคะนี่ก็จะเป็น เจ๊กลับกล้องดีกว่า เดี๋ยวเจ๊กลับกล้องนะคะแป๊บนึง นี่นะคะนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศ นะคะนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนี่ก็ส่งมอบอีกเจ้าหนึ่งนะคะ ก็นี่นะคะนี่ก็จะส่งเจ๊ก็จะส่งมอบ ให้กับพี่ยงยุทธเดี๋ยวเราจะพาพี่ๆเดินไปชม บรรยากาศการส่งมอบรถนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะการส่งมอบรถ1คัน ก็จะมีคันสีขาวนะคะแล้วก็เดี๋ยว คันสีเทาพี่ยงยุทธกำลังล้างอยู่ พี่แม็กซ์สวัสดีค่ะ นี่ค่ะก็กำลังส่งมอบรถ วันนี้มี3คันค่ะการส่งมอบ เลิกงามยามดี นะคะแล้วก็คือรับรถต้อนรับไอ้นี่ไง ต้อนรับ ตรุษจีน ตอนนี้ก็จะเป็นแพลทินัม คึกคักมากๆค่ะพี่ๆค่ะ เพราะว่าวันนี้มีส่งมอบรถ3คันน่าจะ4คันแหละวันนี้น่าจะเป็นช่วงบ่ายอีกคันหนึ่ง นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็ยังคงแบบว่าคึกคักอยู่ด้วยเพราะว่า ด้านหลังก็ยังคงแบบคึกคักอยู่นะคะเพราะว่าตอนนี้คือแบบแต่งรถเยอะมาก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเจ๊ขอกลับกล้องก่อน นี่นะคะ รู้สึกไม่มีแรงพูดเลยอะ <laughs> หลายวันติดกันเมื่อวานเจ๊ประชุมทั้งวันเลยนะประชุมทั้งวันเลยแล้วก็ ออกไปซื้อของแล้วก็ตอนค่ำก็ออกไปซื้อของแบบส่งมอบไงแล้วก็เข้ามา ดูรถนะคะเข้ามาดูรถด้วย ได้ไหม เราจะมีตากล้องตามติดตลอดเวลา <laughs> มาแนะนำการทำโซเชียลดีไหมดีไหม นี่กำลัง ส่งมอบกันอยู่ ทำไงอ่ะบังเสาอ่ะ ตอนนี้โปรโมชั่นผ่อน 0% มีไหม มีค่ะพี่ มีค่ะ ลองทัก inbox มาก็ได้ค่ะพี่ เดี๋ยวเจ๊ทำโปรทำรายละเอียดให้ดู ไม่ได้ยินเหรอ อ่ะ เดี๋ยวเจ๊ทำรายละเอียดให้ดูค่ะพี่นะคะ พี่ สิทธิศักดิ์ พี่สิทธิศักดิ์ดูเป็นรุ่นอะไรคะ เป็นกระบะหรือว่าเป็น7ที่นั่ง ฝุ่นเยอะมากเลยอะถือว่าออกมาข้างนอกหนูเข้าไปอยู่ข้างในดีกว่า ถือว่าเราก็บอกว่าเป็นอะไรวะ ฝุ่นเยอะมาก เจ๊ขอตัวเข้าไปอยู่ด้านบนนะข้างในนะถือว่าเจ๊เป็นอะไรก็ไม่รู้อะ วันนี้ฝุ่นหนาแน่นมาก พี่ๆอย่าลืมใส่แมสกันนะคะเห็นโล่งๆแบบเนี้ย อากาศไม่ได้ดีเลยนะ ถึงว่าเจ๊ก็แบบเป็นอะไรฟุดฟิตฟุดฟิต ฝุ่นเยอะจัง 7ที่นั่ง โอเค ได้ค่ะพี่7ที่นั่งเป็นตัว สปอร์ตใช่ไหมคะ สปอร์ตบวกแพ็กเกจใช่ไหมคะ สปอร์ต ราคา 1,580,000 ใช่ไหมคะพี่เลือกเป็นดอกเบี้ย 0% นะคะก็สามารถดาวน์ 25% ขึ้นไปได้เลยค่ะ ดาวน์ 25% เหรอเดี๋ยวเจ๊คิดให้ก่อนนะคะ 1580000 25แต่ว่ามันต้องเป็น กำหนดอยู่ที่ 25% ผ่อน 48 งวดนะคะพี่ ยอดเงินดาวของพี่จะอยู่ที่ 395,000 บาทนะคะ แล้วก็ผ่อนอยู่ที่ 24,687 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นโปรศูนย์ดอกเบี้ย 0% นะคะ ก็ 395,000 เอาพี่ตีไปกลมๆเลย จะได้จำง่ายๆ 400,000 นะคะ ตีไปกลมๆเลย 400,000 นะคะสำหรับดาว 25% ถ้าพี่อยากจะเอาดอกศูนย์เนาะ ก็สามารถทำให้ได้ค่ะ เดี๋ยวเจษ inbox ไปก็ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจษทำรายละเอียดไว้ให้พี่ดูค่ะนะคะ ก็พี่ๆนะคะที่สนใจอยากดูรถ จริงๆแล้วอะยังไม่ต้องซื้อตอนนี้ก็ได้ เจษไม่ ได้ซีเรียสอะไรเลยนะคะ คือแบบแวะมาถามกันก่อนนะคะ แวะ inbox เข้ามาถามกันก่อนว่าแบบเอ้ยเจษพี่อยากได้กระบะนะ พี่อยากได้7ที่นั่งนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แวะมาถามเจษได้ไม่เป็นไรยังไม่ซื้อไม่เป็นไรอีก2 ปีอะไรเงี้ยค่อยว่ากันอะไรเงี้ยไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าเจษนะ คือเขาก็จะดูแบบดูแบบการทำงานเป็นยังไงไปส่งรถจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะดูไว้ก่อนนะคะ แล้วก็พอแบบเราเก็บเงินดาวได้สักก้อนนึงอะไรเงี้ยก็มาซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะนะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้หมดเลยค่ะพี่นะคะ เพราะเท่าที่เจดอะคุยกับ เท่าที่เจดอะคุยกับเขาเรียกลูกค้าที่ผ่านมานะคะ ลูกค้าที่แบบเจดไปส่งรถอะไรเงี้ยบอกอุ้ยพี่ติดตามเรานานมากแล้วนะตั้ง2 ปีแล้วอะไรเงี้ยตั้ง3 ปีแล้วเนี่ยพี่ติดตามเป็นปีเลยกว่าพี่จะซื้ออะไรเงี้ยเขาก็จะติดตามก่อนนะคะ แล้วก็หาข้อมูลนะคะ แล้วก็เอามาถามมาดูโปรดูของแต่งอะไรเงี้ยค่ะนะคะ แล้วก็ค่อยตัดสินใจซื้อค่ะเนาะค่ะ ถ้าอยากได้บริการดีนะคะ เจดจัดให้ <laughs> โอเคค่ะพี่ๆงั้นเดี๋ยวเจ๊ขอตัวไป เตรียมรถนะคะ ให้กับพี่ยงยุทธก่อนเนาะเพราะตอนนี้ก็ใกล้จะล้างขัดเคลือบเสร็จเรียบร้อยละเดี๋ยวเจ๊เตรียม รถให้พี่เขาก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้เจ๊ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊เอาภาพบรรยากาศมาฝากพี่ๆค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ